เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.ได้มีการจัดกิจกรรมพัฒนาชุมชนส่งท้ายปีโครงการ หกสิบ ปีธอส.สร้างอาชีพสร้างบุญโดยมีการจัดสร้างศูนย์พัฒนาอาชีพบ้านคลองหินลาดณวัดคลองหินลาดอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเพื่อสนับสนุนให้ชุมชนมีความเข้มแข็งสร้างอาชีพเสริมเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นรองรับตลาดท่องเที่ยวที่ขยายตัวต่อเนื่อง โดยโครงการดังกล่าวถือเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมหรือ ซี เอส อาร์ ของธนาคารอาคารสงเคราะห์ทั้งทางด้านการพัฒนาสังคมเศรษฐกิจและศาสนาอีกทั้งยังเป็นหนึ่งในกิจกรรมฉลองครบรอบ หกสิบ ปีของธนาคารอีกด้วย
เราคิดว่าเราสามารถที่จะสร้างคนแล้วก็สร้างอาชีพเพื่อความยั่งยืนต่อไปเรามีการที่จ้างครูที่มาฝึกให้ค่ะแล้วเราก็หาตลาดให้ด้วยนะคะ